สวัสดีครับ RACHAN ONTOUR วันนี้ บรรยากาศของการเปิดภาคเรียนเพื่อการเรียนรู้ ตามมติของสบคสุพรรณบุรีนะครับทุกสถานศึกษาเพื่อความปลอดภัยสูงสุด คณะกรรมการ พิจารณาให้ช่วงวันที่ 14 ถึงวันที่ 30 นี้ยังคงมีการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วก็ทำ หนังสือขออนุญาตประเมินโรงเรียนเข้าสู่กระบวนการเพื่อความปลอดภัยสูงสุดเพื่อขออนุญาตในลำดับต่อไป ด้วยบรรยากาศอย่างนี้เองครับ ประสบการณ์พร้อมกับนโยบายที่ทุกคน ได้ฟังท่านรัฐมนตรีและท่านเลขาคปท.พูดถึงควิกวินและการที่ต้องการจะได้นวัตกรรมใหม่ๆการติดตามที่ชัดเจนการตอบโจทย์ จากประสบการณ์นี้ครับ ก็ นำเรียนสิ่งเหล่านี้เป็นคลิปจากประสบการณ์และอาจจะเกิดประโยชน์ในแนวทางหลายๆส่วนที่จะเกิดขึ้นภายใต้การรักษาสิทธิประโยชน์นักเรียนและความปลอดภัย ไปชม คลิปที่ก่อเกิดประโยชน์หลายๆส่วนจนกระทั่งวันเปิดภาคเรียนจังหวัดสุพรรณบุรีได้ตรวจสอบ แล้วก็ชื่นชมการดำเนินการในส่วนที่โรงเรียน นะครับประจำจังหวัดเข้าสู่ความเป็น ต้นฉบับและแบบอย่างได้ไปชมคลิปแล้วก็ MV ที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำให้เห็นว่าสถานการณ์โควิด กับความต้องการของพี่น้องประชาชนผู้ปกครอง สังคมนั้นต้องการอย่างไรตอบโจทย์พบนวัตกรรมใหม่ๆชมครับ การรักษาสิทธิประโยชน์นักเรียนอันนี้สำคัญที่สุดครับ
เดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้าเกิดเด็กมันจบ
เป็นอีกช่วงหนึ่งที่เราประชุมกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการการสูตรอย่างเข้มข้นนะครับ
มันมี 29 อ่ะเห็นว่ามีโอกาส ก็ไม่เป็นไร
เพื่อป้องกันสิทธินักเรียนข้อข้องใจที่นักเรียนและผู้ปกครอง จะต้องสอบถามนะครับว่ามีประเด็นที่เราจะต้องเปิดทำการเรียนการสอนท่ามกลางโควิด
เดี๋ยว โอเคนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าภาษาไทยลดเนี่ยมันจะลดไป2ค่าพระพุทธศาสนาในห้อง7ห้อง8จะเพิ่ม พระพุทธศาสนาเป็นสอเสือ
ผมเรียนย้ำครับนี่คือความเข้มแข็งของพวกเรานะครับ
พระพุทธ
การเรียนออนไลน์และในบริบทอื่นๆนั้นสำคัญที่สุดก็คือการเตรียมครูความเข้าใจการสอนการเตรียมเด็กแจ้งผู้ปกครอง เริ่มต้นจากสิ่งที่เราต้องสร้างความเข้าใจ
ตัวนี้ได้นำมาใช้
วันนี้โรงเรียนได้เน้นย้ำโฟกัสกลุ่มเพื่ออบรมพัฒนาบุคลากรอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการสอน
โดยโรงเรียนของเรานะครับก็มีแพลตฟอร์มตัวนี้อยู่ซึ่งเราดำเนินการตามนโยบายของ
Google Classroom และ Google Meet นะครับให้กับคุณครูโดยแยกระยะห่างทางสังคมเห็นไหมครับ
รัฐบาลมานะ ครับ ในการใช้งานของแพลตฟอร์มของโรงเรียนเรานะครับ ทางรัฐบาลมีให้เลือกสองแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับ Excellent Education ก็คือ1 2การใช้ G Suite X for Education นะครับเป็นระดับหนึ่งและอันที่สองก็คือ Microsoft Teams ซึ่งเราส่งเสริมให้ใช้ในตัวนี้สำหรับนักเรียนที่มีศักยภาพหรือโรงเรียนที่มีศักยภาพในการสอนทางไกล
นี่เป็นช่วงของครูที่ต้องให้ความสนใจ
และนักเรียนมีความพร้อม นะครับฉะนั้นโรงเรียนเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ซึ่งเราได้ดำเนินการมา
เราไม่ได้ประชุม นะครับถกแต่ไม่เถียงแบบรายการดังเลยครับแต่เราวิเคราะห์ให้เห็นเลยครับว่ามีทั้งเรียน5x9นะครับเรียน5.9มีทั้ง KS Model พร้อมทั้งนั่งห้องเรียนประจำคุณครูจะเดินลำบากอย่างไรนะครับแล้วก็ต้องจัดระบบอย่างไรให้เกิดประโยชน์สูงสุดและปลอดภัยด้วย
มันก็มีชั่วโมงพอที่จะได้รถเลยเนี่ยเราปล่อย3 โมงเย็นยังได้เลย
หลังจากที่ผมเข้ามาสู่กระบวนการด้านล่างกับผู้ว่าราชการจังหวัดและอบทในการมอบถุงยางชีพให้กับกลุ่มศิลปินสุพรรณแล้วนะครับ
แล้วเพิ่มเวลาเรียนจาก 55 เป็น 60
ก็ขึ้นมาเป็นประธานเพื่อปรึกษากรรมการบริหารราชการนะครับเพื่อที่จะมาจัดกระบวนการเรียนการสอน
เพราะฉะนั้น ห้อง เกือบกูเลย นะ
ให้หัวหน้ากลุ่มสาระและผู้รับผิดชอบทั้งหมดนี้
67 ห้องเนี่ยพอใส่ได้
มาดำเนินการวางแผนอย่างรัดกุมเป็นแผน1แผน 2รองรับการจัดการ
ห้องคือบางห้องอย่างเช่นครูเอกลักษณ์บอกเนี่ยตึก 5เนี่ย
นะครับทั้งพร้อมและไม่พร้อมเปิดหรือไม่เปิดตอนนี้เราถกกันอยู่แล้วครับ
ตึก 5เนี่ยมีอยู่ 1 2 3 4 ห้องตึก4 เนี่ยมีอีกมุมเนี่ย
ไม่ได้เถียงเลยครับเรียกว่า ถกแล้วก็วิเคราะห์ การใช้อาคารการใช้จำนวนห้อง
อยู่ 1 1 10เราสามารถที่จะจัด
การเดินเรียนนั่งเรียน เพื่อทบทวนอีกครั้งนี่เป็นหัวใจของชาวบรรณสูตรครับ
เป็นห้องแยกๆได้
นี่เป็นอีกคลิปนึงนะครับที่เรา ให้เห็นถึงความตั้งใจในการถ่ายทอดความพร้อมของคุณครูในคณะกรรมการวิชาการอันนี้ครูนุกูลนะครับ
ก็สามารถที่จะจัดการการเรียนการสอนออนไลน์
ซึ่งเป็นหัวหน้างานคอมพิวเตอร์กำลัง present นำเสนอ
ผ่านนะครับอันนี้คือ
การสอนออนไลน์กับ on air
รูปแบบของการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ DLTV Building สามารถดูทีวีได้ไม่ต้องเดือดร้อนดูตามแต่ต้องมีกล่องสัญญาณดาวเทียมแต่มันมีเรื่องอุปกรณ์เรื่องฮาร์ดแวร์ผมเคยเรียนผสมซึ่งผมเคยเรียนระบบนี้มาก่อน
เริ่มต้นในสมัยแรกเลยนะครับสำหรับการเป็นผู้บริหารช่วงวิกฤตโควิด เมื่อได้รูปแบบ KS Model แล้วนะครับจากการที่ต้องไปเปิด 1 กรกฎาคมก็จะเลื่อนจากพฤษภามิถุนากรกฎา ก็เรียกทีมงานออกมาเพื่อผลิตสร้างความเข้าใจสื่อนวัตกรรมซึ่งเราผลิตได้เยอะมากเพราะว่าเป็นช่วงแรกที่เราสามารถได้รับความชื่นชมในการสื่อสารนะครับ วันอาทิตย์ที่ 17 พฤษภาคมครับ การประชุมคณะทำงานในส่วนของฝ่าย ด้านเทคนิคในการผลิตสื่อนวัตกรรมเพื่อใช้ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ปกครองและก็นักเรียนได้รับความสะดวก เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันโควิด -19 ก็คือเป็นทีมผลิตนวัตกรรมผลิตสื่อครับพร้อมด้วยฝ่ายพิธีการวันนี้ได้รับเกียรติจากดร.ภัทรวรรณด้วยนะครับแล้วก็ศิษย์เก่าประธานนักเรียนมาร่วมวางแผนเพื่อให้ผู้ปกครอง ได้รับประโยชน์สูงสุดอยู่ที่การสื่อสารว่าถ้าจะมาสอบคัดเลือกแล้ววันที่ 6 ที่ 7 นี้ต้องดำเนินการอย่างไรบ้างครับ เมื่อเตรียมความพร้อมนะครับในทุกๆจุดที่อาจจะยังมีข้อบกพร่องในการสำรวจก็ตามเราก็จัดโปรเจกต์ big project ครับมหกรรมเยี่ยมบ้านนะครับทั้งระบบเพื่อติดตามการสอนออนไลน์ที่ ดำเนินการอย่างใกล้ชิดสิ่งที่เราเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือทำให้ทุกคนเป็นเจ้าของความรับผิดชอบเพื่อดูแลนักเรียนทั้งห้องเรียนตัวเองห้องประจำชั้นที่ปรึกษาและก็รายวิชาครับนี่เป็นขบวนคาราวานรถนะครับที่เปิดงานโดยท่านวิทยาบุญยพัชรินทร์ศิษย์เก่าแล้วก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนครับในนามของอบจ.ท่านนายกบุญชูครับนี่คุณครูทุกท่าน เป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับ ออกพร้อมกัน สำคัญตรงนี้ครับบางพื้นที่นั้นต้องลงพื้นที่ด้วยการเดินเข้ามาไม่ว่าจะเป็นนะครับเรื่องความปลอดภัยของสุนัขก็ดี รถเข้ามาในจุดหนึ่งก็ดีนะครับแล้วทางเข้าบ้านเด็กก็ดีครับ ลุยครับ นักเรียนทุกคนนี่สำคัญทุกระดับนะครับโดยเฉพาะม.3 ม.6 นี่ไปฟังม.6 ครับ
ในวันศุกร์RACHAN ONTOUR นักศิษย์ครับความมุ่งหวังที่จะจบม.6 แล้วมีความประสงค์จะเรียนไปเป็นอะไร
อยาก ตอนแรกอยากเป็นล่าม
อยากเป็นล่าม
ครับ
อยากเป็นเลซองอยากเป็นลักษณะทำงานต่างประเทศอย่างนี้
ครับ
โอ้นะครับก็เลยเรียนศิลป์ภาษา
ครับเรียนสิ่งคำนวณ
ศิลป์คำนวณโทษทีศิลป์คำนวณคราวนี้มาดูนะครับมาดูชั่วโมงที่เรียนในขณะนี้เป็นชั่วโมงของคุณครู
ครูอาภรณ์
ครูอาภรณ์ที่เป็นครูที่ปรึกษาด้วย
ครับ
ดูที่มุมนะครับมุมจอนะครับขณะนี้แกมมาโฟกัสก็จะเห็นเป็นภาพของคุณครูอาภรณ์นะครับหัวหน้ากลุ่มภาษาต่างประเทศครับก็กำลังสอนนักเรียนอยู่นะครับ
ดูแนวทางแก้ไขเมื่อมีปัญหาในการเรียนออนไลน์ครับเรื่องนี้สำคัญนะครับ
การติดตามเนี่ยในส่วนที่นักศิษย์คิดว่าถ้าเราไม่เข้าใจ แบบเรียนไม่เข้าใจใบความรู้นะครับหรือการบ้านเนี่ยนักศิษย์มีวิธีการยังไงครับ
ถ้าไม่เข้าใจก็ถามครูอาจจะมีไลน์กลุ่ม
มีไลน์คุณครู
ครับหรือว่า
นะครับหรือมีการติดต่อกับเพื่อน
ส่งใน Google Classroom
ส่งใน Google Classroom
คำถาม
นะครับแล้วก็เมื่อกลับไปที่ออนไซต์โรงเรียนแล้วก็ไปทบทวนกัน
ครับ
ก็ถือว่าไม่เครียด
ครับ
สบายๆโอ้โหนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งครับผู้ปกครองครับอ้าวบ้านนี้นะตะบัดดีด้วยบ้านนี้ด้วยผอ.สวัสดีด้วย
ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดีค่ะอยู่กับใคร
อยู่กับย่าแล้วก็น้อง
ย่ากับน้องอ้าววันนี้ผอ.มาเยี่ยมด้วยนะโอ้ยเรียนขนาดนี้เลยเหรอเรียนออนไลน์ขนาดนี้เลยเหรอ จ้าจ้าจ้า ดีครับท่านผู้ปกครองครับคนที่หวัดดีผมเนี่ย ชื่อหนูไมายหรือนางสาวไมายครับผมอยู่ที่บ้านเลขที่36หมู่7บ้านโพอำเภอเมืองสุพรรณบุรีครับเธออยู่กับปู่ชลอย่าประสิทธิ์แล้วก็มีน้องเล็กๆเป็นหลานเนี่ยคือมีคุณส่วนคุณพ่อสุริยนต์กับคุณแม่ธนิดาเนี่ยทำงานอยู่กรุงเทพ เธออยู่ที่ห้อง 4/4/5 มีคุณครูณัชชาครับเป็นครูที่ปรึกษา
4/5
เธอเรียนเมื่อสักครู่นี้ Google Meet กับคุณครูเนตรนภาเรื่องชีวะแล้วก็สอบสังคมออนไลน์มาผมมาเยี่ยมในขณะที่บริหารโรงเรียนแล้วเนี่ยก็ถือว่า ความรู้สึกของเด็กๆในช่วงที่ผอ.มาแล้วเป็นไงลูก
ก็
ตกใจเลย
ตกใจค่ะแบบเราต้องรีบลุกออกจากที่นอนมาเลยตอนแรกยังอยู่บนที่นอนอยู่
ก็คือเบรกในช่วงเช้าแล้วเรียนมากี่วิชา2วิชา
เพิ่งสองวิชา
2วิชา มีความคิดยังไงในการที่จะมีออนไลน์บ้างแล้วก็มี onsite บ้างปรับตัวยังไงลูก
ก็ต้องตั้งใจให้มากขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรียนเต็มอาทิตย์เราก็ต้องกลับบ้านมาอ่านหนังสือเองเพราะบางทีมันก็ยังได้ไม่เต็มร้อย
ความตั้งใจของมายเนี่ยเขารู้ว่าเมื่อปรับวิธีเรียนแล้วเนี่ยเขาต้องทำอย่างไรนั่นคือข้อที่หนึ่งในข้อที่สองเนี่ยเขาคิดว่าอนาคตที่เขาอยากเป็นวันนี้
แต่
บันไดดาวอยากเป็นอะไรลูกอาชีพ
อยากเป็นทันตแพทย์ค่ะหมอฟัน
ทันตแพทย์หรือในวงการบุคลากรทางการแพทย์เพราะฉะนั้นวิทย์คณิตที่เธอเรียนมานี้ไม่ขี้เหร่ครับจาก5ภาคแล้วก็มาถึงม.4 เนี่ยเธอ 3.6 กว่าก็ต้องตั้งใจไปคราวนี้อยากจะฝากไปยังเพื่อนๆหรือคุณครูอยากจะขอบคุณยังไงในความห่วงใยคุณพ่อสุริยนต์คุณแม่ธนิดาครับลูกสาวผมยืนยันครับว่าเธออยู่บ้านเธอตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับเธอเรียนจากโทรศัพท์นะครับแล้วก็ลิงก์เข้ามาในจอที่ใหญ่ขึ้น อยากจะฝากอะไรไปบอกเพื่อนๆครับ
ก็บอกให้เพื่อนๆก็ช่วยกันตั้งใจเรียนด้วยนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นเราจะเจอเรื่องแบบนี้ผมมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะบอกการเยี่ยมบ้าน RACHAN ONTOUR เนี่ย วัตถุประสงค์หลักของผมก็คืออยากมาให้กำลังใจแต่ถ้าหากว่าไปได้ไม่ครบทุกบ้านก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ทุกคนที่กำลังเรียนเพื่อเป็นความสำเร็จของตัวเองเป็นความสุขของพ่อแม่ผู้ปกครองนั้น ถ้าทุกคนไม่มีวินัยหรือไม่รับผิดชอบโอกาสแบบที่จะสำเร็จนั้นยากให้ดำเนินการวางแผนชีวิตแบบไมค์คนนี้เป็นตัวอย่างครับ มาดูการเยี่ยมบ้านนักเรียนระดับม.ต้นครับ
พันอยู่ที่ดอยกำยานนะครับเขาอยู่กับตายายแล้วก็ความสุขที่ได้รับก็คือเป็นตัวแทนโรงเรียนวัดอุยาสอบการสูตรได้ไม่ธรรมดาในมือผมเนี่ยก็คือโทรศัพท์ที่เขาใช้ในการเรียนการสอนทางไกลครับเดี๋ยวจะให้เขาสาธิตดูนะครับเปิดเครื่องลูก เปิดเครื่องนะครับเขาเรียนทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็ดูว่าวันนี้เรียนไปแล้ว4วิชาดูนะครับ นี่คือตารางสอนที่ครูแขวนกันไว้คุณครูครับผอ.มานิเทศติดตามนะครับใครไม่สอนระวังไว้ดีนะครับ เด็กๆเรียนแล้วนะครับ ดู วันนี้เรียนไป4วิชาแล้ว นะครับมีวิชาอะไรบ้างครับ
ภาษาไทย
ดังๆครับ
มีภาษาไทย
ภาษาไทย
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์
สังคม
สังคมภาคบ่ายเรียนอะไรลูก
ภาคบ่ายเรียน โขนครับ
เรียนโขนโขนออนไลน์นะผู้ปกครองงงจะโขนยังไงเต้นยังไงออนไลน์นะครับ
แนะแนว
แนะแนว
พละศึกษา
พละศึกษาครับนี่เป็นส่วนหนึ่งอยากจะบอกเพื่อนๆยังไงบ้างว่าถ้าอยู่กับบ้านต้องทำไงบ้าง
ต้องเรียนนะครับ
ต้องเรียนต้องมีอะไรอีก
ต้องมีหนังสือเรียนคอยเปิดเรียน
มีหนังสือคอยทบทวนพอถ้าหากว่าเราไม่ค่อยรู้เรื่องเนี่ยเรามีวิธีการยังไง
เปิด Google ดู
เปิด Google ดูแล้วก็กลับไปสอบถามครู
เราเยี่ยมทุกบ้านนะครับบ้านนี้ลูกๆน่ารักครับชื่ออะไรกันไปฟังครับ
ทีครับก็
ครับดีครับ
วันนี้พอมาเยี่ยมเป็นไงบ้างครับ
ครับก็รู้สึกว่าดีใจครับพอ มาถึงบ้าน
พอถึงบ้านนี่ความรู้สึกพ่อเป็นไงครับ
ก็โอ้โหดีใจมากเลย
นะ
โอ้โหตามวิ่งตามยันที่
ตามยันที่ครูที่ปรึกษาด้วยผอ.ด้วยตอนนี้พ่อเอกราชทำไมตั้งชื่อลูกกวางตุ้งอ่ะ
ครับ อ่า อ๋อคือว่าเมื่อก่อนนี้ครอบครัวเป็นค่ายผักแล้วก็
สายผัก
ทำนาอะไรเงี้ยครับพอ แม่แม่ผมมีแพงอยู่ที่ตลาดครับ ก็เลยปลูกผัก
ปลูกกวางตุ้งปลูก
ปลูก
อีกคนได้ข่าวว่าก็ชื่อผักเหมือนกันชื่อ
ใช่ผู้ชายครับ
กุ้ยช่ายกุ้ยช่ายกับกวางตุ้งตอนนี้ความคาดหวังลูกเรียนม.2 แล้ว ทำไมให้ลูกไปเรียนการสูตร
คือว่าตั้งแต่ดั้งเดิมคือว่าไอ้ต้นตระกูลของผมก็เรียนวัดป่าแล้วก็เข้ากันตู
แล้ว โอ้โหก็คือไปตรงนั้นแล้วก็ถือว่าโรงเรียนก็ทำชื่อเสียงให้ไว้ใจได้
ครับ
นะครับตอนนี้ลูกคนนี้ใจลึกๆอยากให้เป็นอะไร
ว่า พอคนโตนี่ตอนนี้เรียน ทั้งยนต์อยู่ก็อยากให้เปลี่ยนวิชาชีพบ้างอยากให้เรียนอิเล็กทรอนิกส์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ในยุคนี้ก็เป็นยุคดิจิตอลก็อยากจะให้กวางตุ้งเนี่ยเรียนทางด้านเทคโนโลยีบ้างนะครับ
กวางตุ้งอยากจะฝากบอกเพื่อนอย่างนี้ครับมีใจอยากบอกเพื่อนให้รู้ว่าเขาต้องการอะไร
DLTV กันอยู่แล้วก็ทำการบ้านด้วย มีอะไรฝากไปบอกเพื่อนๆบอกคุณครูครับ
สู้ๆครับ
โอ้โหสู้ๆอัปมาเทนะสัมปาริธากาไม่ตกยก2 นิ้วนะครับ New Normal นะครับนี่กส
เก่งสุด
นั่นน่ะนะครับขอบคุณครับ
เยี่ยมทั้งในส่วนของพื้นที่นะครับแล้วก็มาเยี่ยมนักเรียนต่างจังหวัดแต่มาอาศัยอยู่กับการเช่า คอนโด นะครับไปดูน้องปื้มครับ นี่เยี่ยมกันแบบถึงจุดเลยนะครับเพราะว่า อยู่อ่างทองนะครับบ้านอยู่อ่างทองแต่มาเช่าคอนโดอยู่
อ๋อคุณเออ มีเขาอยู่ ด้วย
เมื่อเช้าเรียนคณิตครับผม
คณิตอะไรอีก
แล้วก็สังคม
สังคมนะครับ นี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมมาเยี่ยมนักเรียนที่มีความมุ่งหวังเด็กก็เลยเขาตกใจถามว่าวันนี้ความสะดวกสบายมีระดับไหนมีค่อนข้างมากแต่ความตั้งใจของปลื้มเนี่ยต้องการจะให้เห็นว่าอยู่ตรงไหนก็ตามถ้ามีวินัยสักอย่างนะครับคือจะไปบอกว่าเราไม่มีเราก็ทำวินัยไม่ได้อยากจะให้ปลื้มบอกอะไรเพื่อนๆและบอกคุณครูที่กำลังสอนอยู่ทางโรงเรียนครับ
ครับ อยากให้ทุกคนตั้งใจเรียนกันนะครับผม
สั้นๆง่ายๆบุคลิกดีๆยิ้มแย้มแจ่มใสวันนี้ผมอยู่ที่เดอะสตาร์ครับห้อง216สุดยอดสำหรับปลื้มครับ
มีคนน่าสนใจครับ
ผอ.มาเองมาถึงบ้านหมู่ที่8เพื่อมาพบกับจิรวัฒน์1ครับ
1/5 ตอนกครับ
1/5 ตอนกซึ่งไปเรียนมาแล้วตั้งแต่วันที่1ที่3วันนี้จะเป็นวันแรกที่เขาอยู่ที่บ้าน ทำอะไรบ้างครับ
ก็เรียนออนไลน์แล้วก็ทำการบ้านใน Google Classroom ที่ครูเขาแปะไว้ครับ
เราเข้าได้แล้ว
เข้าได้แล้วครับทั้ง18วิชาเลยครับ
โอ้โหทั้ง8วิชาเลยก็สบายใจไปนะครับว่าสามารถคราวนี้ถ้าเราเรียนที่บ้านต้องการเรียนให้รู้เรื่องยกเว้นการโต้ตอบบางเรื่องเนี่ยทำอย่างไรจิรวัฒน์มีเทคนิคยังไงในการที่จะนั่งอยู่หน้าจอได้แล้วก็รีแลกซ์ได้มีวิธีคิดยังไงครับ
ก็ ดูพอดูวิดีโอจบ ก็จะมานั่งทักในไลน์ไปหาเพื่อนครับว่ามีการบ้านอะไรหรือเปล่าก็ช่วยๆกัน
โอ้โหนี่เป็นการเรียนกลุ่มด้วยแต่เทคนิคของจิรวัฒน์เนี่ยน่าสนใจคือในโน้ตบุ๊กแล้วเนี่ยเขายังเชื่อมนะครับออกมาที่จอโทรทัศน์ใหญ่นี่เลยด้วยจอใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้น2จอเนี่ยจะช่วยสร้างความเข้าใจด้วย นี่เป็นเทคนิคดีมากอยากจะทักทายไปยังครูผู้สอนยังไงครับ คิดถึงครูไหมครับ
คิดถึงครูครับอยากไปโรงเรียนครับ
อยากไปโรงเรียนมีโปรแกรมไปโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งวันที่
วันที่13
13ผมพยายามจะย้ำนะครับผู้ปกครองหลายคนครับเรื่องนี้สำคัญอย่าไปผิดวันแล้วบางคนกำลังปรับเปลี่ยนก็คือ1ที่ไปส่ง2ผู้ปกครองไปส่งแต่พอสัปดาห์ต่อไปเริ่มจะให้ไปส่งเองแล้วเริ่มจะไปรถประกอบการเองแล้ว
เรามาดูกันอีกบ้านหนึ่งครับ
เชียร์ลูกหลานอยู่ผมก็อยากจะให้มาดูเลยครับนี่เมื่อกี้นี้เบรกที่2นะครับเบรกที่2นี่คือ คลาสรูมนะครับเรียนไป3วิชาแล้วเช้าเรียนวิชาอะไรบ้างลูก
เช้าเรียนวิชา
ดังๆนิดนึง
หน้าที่พลเมืองครับ
หน้าที่พลเมือง2
วิทยาศาสตร์ครับ
วิทยาศาสตร์ 3 ภาษาไทยเดี๋ยวต้องเรียนอะไรต่อครับ
ภาษาไทยครับ เรียน
ดูได้ดูได้
คณิตครับ
เราเข้าคลาสรูมเป็นแล้วนะเรียนคณิตเสร็จวันนี้วิชาสุดท้ายวิชาอะไร
วิชาสุดท้าย
ดูได้ดูได้ลูก เรากำลังดูคำตอบครับ
วิชาสุดท้าย คอมพิวเตอร์ครับ
คอมพิวเตอร์คุณครูทั้งหมดครับผมกำลังทบทวนให้ดูว่าเด็กๆที่รออยู่ที่บ้านช่วยเหลือพ่อแม่เขาก็รู้ว่าวันนี้ต้องเรียนอะไรนี่คือเป้าหมายที่ผมมาเยี่ยมมาบอกกับผู้ปกครองทุกคนว่าอยู่พิกัดไหนก็ตามอาจจะไม่ได้ไปบ้านทั้งหมดแต่ให้รู้ว่าวินัยกับความรับผิดชอบเนี่ยเด็กต้องเริ่มจากเด็กนะครับโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับ
ช่างไฟฟ้าครับ
ช่างไฟฟ้าแล้วมีความสามารถพิเศษอะไรครับ
เล่นฟุตบอลครับ
เล่นฟุตบอลมีโอกาสดีๆก็อาจจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้
อันนี้เข้าพื้นที่ดอนเจดีย์ครับ
ฝากไปถึงครอบครัวด้วยนะครับไม่ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้เพราะเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ที่สำคัญมาดูที่แคทครับ แคทก็ฝากถึงทุกสายชั้นแล้วก็เพื่อนตอนขอพร้อมทั้งมีเรื่องที่จะย้ำเกี่ยวกับการป้องกันโควิดด้วย
ค่ะ นักเรียนทุกระดับชั้นนะคะ ที่อยู่ตอนขอนะคะ อย่าลืมทำงานส่งอาจารย์ให้ครบนะคะ และที่สำคัญนะคะ การไม่ตกยก2นิ้วต้อง New Normal ค่ะ
สุดยอดครับการไม่ตกยก2นิ้วต้อง New Normal
เรามาดูอีกคนหนึ่งครับตอบว่ายังไง
มาที่หน้าจอเลยนะครับมาดูที่หน้าจอนะครับเทคโนโลยี2ประวัตินะครับประวัติศาสตร์3ภาษาอังกฤษนะเมหน้าคุณครูเลยนะครับนี่มีตารางคุณครูชัดเจนเลยนะครับ นะฮะ วิทยาศาสตร์กายภาพเห็นไหมครับคณิตศาสตร์32111นี่ขึ้นตารางเป็นชัดเจนเลยนะครับมาที่ตารางนี่ครับต้องการดูตารางนะครับเห็นเลยครับ คุณครูที่ดูจากเพจผอ.ก็ดีนะครับที่ผมรายงานให้ดีนี่คือความคาดหวังของผู้ปกครองและเด็กนักเรียนนะครับต้องมีตารางอย่างนี้ออกมาแล้วก็คลิกเข้าไปในคลาสรูมแล้วก็คลิกเข้าไปในส่วนที่จะต้องเรียนรู้ขอบคุณคุณครูทุกคนนะครับที่ห่วงใยเด็กๆนะครับเด็กๆเขารอความตั้งใจของคุณครูนะครับ
อันนี้สองสีพี่น้องครับอยู่ด้วยกัน
อากาศทั้งสองจอของพี่ทั้งน้องนะครับแล้วก็จะมาดูเมื่อสักครู่นี้เราดูเมจิกโชว์แล้วคราวนี้มาดูเรื่องเรียนบ้างเขาเอาตารางออกอากาศเนี่ยมาไว้ที่หน้าจอเลยนะครับแล้ววิธีการเรียนนะครับ เราอยู่ 5/5/4 แผนวิทย์คณิต
5/4ครับ ครับ
วันนี้ในภาคบ่ายนี่เรียนอะไรบ้างลูก
เรียนวิชาคอมพิวเตอร์ครับ
วิชาคอมพิวเตอร์นะครับกับคุณครู
อนุกูลปีโอครับ
อนุกูลปีโยนะครับก็ถือได้ว่าขณะนี้ ในช่วง2วันที่ผ่านมาเนี่ยมีอะไรเป็นอุปสรรคในการเรียนทางออนไลน์บ้างครับ
ก็การบ้านเยอะครับ
การบ้านเยอะคุณครูครับการบ้านเยอะไปหน่อยนะครับคุณครูพอ
ครับ
request แล้วว่าการบ้านเยอะแต่นั่นก็หมายความว่าเนื่องจากว่าเราหยุดหลายวัน
ครับ
ก็น่าจะมีการบริหารเวลาที่ดีมาทางอันนี้เป็นน้อง
น้องผม
ภูมิน้องภูมิครับอยู่ห้อง
น้องสองครับ
5/2นะครับวิทย์คณิตเหมือนกันการเรียนที่คิดว่าเรียนคู่กันพี่น้องกันขนาดนี้มีคนละพร้อมเลยเนี่ยมีอะไรที่บอกว่าศึกษาหารือกันได้บ้าง
ก็มีเรื่องการบ้านแต่ละวิชาบางทีไม่เหมือนกันก็คุยกันได้ครับ
คุยกันได้ก็ถือว่าเป็นทั้งพี่เป็นทั้งนะครับคนที่เรียนด้วยกันมาคราวนี้อยากจะฝากไปบอกเพื่อนๆที่ตั้งใจเรียนอยู่ที่บ้านเหมือนกันในพื้นที่อื่นๆกับผู้ปกครอง เรามีความสุขในทุกรูปแบบจะเรียนที่โรงเรียนก็มีความสุขออนไซต์มาที่บ้านก็มีความสุขอยากจะบอกอะไรเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆตั้งใจเรียนหน่อย
ครับ ก็ตั้งใจทำการบ้านนะครับการบ้านเทอมนี้เยอะมากจริงครับ
เดี๋ยวเยอะมากนะครับ ทางเรานิดนึง
ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนนะครับเพราะอีกสักพักก็เราก็จะขึ้นจบม.6 แล้วก็ต้องขึ้นมหาลัยนะครับคะแนนเกรดแต่ละอย่างก็ต้องใช้ครับ
ถือว่าอุปสรรคเรื่องแค่โควิดเนี่ยน่าจะไม่ทำให้เราคุณภาพผู้เรียนด้อยลงไป เพราะเราไปโรงเรียนแล้วเราไม่เครียดเรามีความเข้าใจระหว่างผู้บริหารกับพวกเราทุกคนนะครับเรามีการแขวนใบงาน
ครับ
นะครับแล้วก็ทำ นะครับก็ถือได้ว่าทั้งสองคนมีความสุขนะครับวันนี้ผมมาเยี่ยมเนี่ยก็เพื่อให้กำลังใจทั้งสองคนและดูความพร้อมถึงแม้จะมีความพร้อมอย่างก็ตามแต่ถ้าใจไม่มีวินัยลำบากเลยครับต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่วันนี้พัดภูมิทำหน้าที่เป็นตัวแทนของม.5 อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณแล้วก็ให้ทุกคนมีกำลังใจพศเก่งสุดครับขอบคุณมากครับ ก็มาดู บ้านหนึ่งมีพี่น้องสองคนครับรอแล้วก็ลูกๆครับนี่คือบรรยากาศที่มีพี่น้องสองคนอยู่ในห้องเดียวกันน้องสาวจะอยู่ข้างล่างเนี่ยครับแล้วก็มีความสุขอยู่แล้วส่วนพี่สาวนะครับหนึ่งอยากเป็นหมออีกหนึ่งอยากเป็นสัตวแพทย์เห็นไหมครับบรรยากาศการเรียนผมถือว่าการเข้าถึงเทคโนโลยีเนี่ยเป็นบรรยากาศที่ท่านผู้ปกครองสนับสนุนบางบ้านที่ยังไม่พร้อมนะครับไม่เป็นไรนะครับผมกำลังสำรวจเพื่อที่จะมีการเรียนการสอนชดเชยพิเศษ นี่คือบรรยากาศในบ้านบ้านหนึ่งที่ประกอบอาชีพสุจริตและความมุ่งหวังของเด็กเหล่านี้นะครับที่เราจำเป็นต้องเข้าไปใกล้ชิดแล้วทำให้คุณครูที่ปรึกษาคุณครูที่สอนรายวิชามีความเข้าใจตรงกันว่า ความหวังของพ่อแม่นั้นคืออยากได้คุณครูที่ปรึกษาอยากได้ครูประจำวิชาที่ยอดเยี่ยมและเอาใจใส่ โรงเรียนนี้ครับกันนสูตรศึกษาลัย คน ส่งหนังสือถึงบ้านครับ
โอมเนี่ยนะครับทำให้รู้ว่ายังมีรายการที่เราจะต้องดูแลในการออนไลน์พอสมควร แต่สิ่งที่วันนี้ เมื่อวันนั้นโอมไม่ได้ไปรายงานตัวเนี่ยไม่ได้ไปฟังการประชุมเพราะอะไรครับ
ช่วยแม่ทำงานบ้าน
ช่วยแม่ทำงานบ้านแต่วันนี้ทางโรงเรียนผอ.ก็เอาหนังสือมาถึงบ้านเลยคิดยังไงครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ กลัวจะไม่ได้
กลัวจะไม่ได้นะครับคราวนี้ก็โควิดอันตรายไหมลูก
อันตราย
อันตรายมีวิธีการทำยังไงโควิด
ใส่แมสล้างมือ
ใส่แมสล้างมือตรวจวัดไข้วันนี้ผอ.ก็ฝากให้หน้ากากอนามัยให้ คุณแม่คุณพ่อและก็ครอบครัวทั้ง4คนด้วยพร้อมถ้วยนะครับสเปรย์ในการดูแลตัวเองนะครับในวันนี้ด้วย
มาดูคำ ความรู้สึกของเด็กๆครับ
ก็เหนื่อยแทนผอ.ครับก็ต้องไปเยี่ยมหลายๆบ้านครับต้องสร้างความเข้าใจให้ผู้ปกครองเขาเข้าใจก็ขอบคุณมากๆครับที่เอาหนังสือมาให้วันนี้ครับผม
ครับ
อัปปมาเทนะสัพพเทหะกันนะสุชนะต้านภัยโรคร้าย KS รวมใจกาดไม่ตกยกสองนิ้วต้อง New Normal ต้อง New Normal อัปปมาเทนะสัพพเทหะกันนะสุชนะต้านภัยโรคร้าย KS รวมใจกาดไม่ตกยกสองนิ้วต้อง New Normal โควิด-19เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ โควิด-19เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ อัปปมาเทนะสัพพเทหะกันนะสุชนะต้านภัยโรคร้าย KS รวมใจกาดไม่ตกยกสองนิ้วต้อง New Normal ต้อง New Normal โควิด-19เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่ ริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ โควิด-19 เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ กันสูตรศึกษาอะไรใจประสานกันสูตรชนะตลอดกาล New Normal จะให้มันจะปลอดภัยกันสูตรศึกษาอะไรใจประสานกันสูตรชนะตลอดกาล New Normal จะให้มันจะปลอดภัย โควิด-19 เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ โควิด-19 เจ้ามันมีภัยเรื่องธรรมดาต้องทำกันใหม่เริ่มที่วินัยตั้งใจแน่นอนตรวจไข้ทุกครั้งล้างมือกันก่อนสวมหน้ากากกินร้อนใช้ช้อนส่วนตัวและการสัมผัสตัดการใกล้ชิดห่างกันสักนิดชีวิตสบายชัวร์ กันสูตรศึกษาอะไรใจประสานกันสูตรชนะตลอดกาล New Normal จะให้มันจะปลอดภัยกันสูตรศึกษาอะไรใจประสานกันสูตรชนะตลอดกาล New Normal จะให้มันจะปลอดภัย